ก่อนจะถึงท่าฉัตรชัยครับ ประมาณ 12 กิโล ตอนนี้ก็อยู่บำรุงปากาภูเก็ตนะ ชื่อสถานที่ ถนน 402 วิ่ง มาออกจากตัวเมืองภูเก็ต ไปเข้าสะพานสารสิน ข้ามสะพานสารสิน แล้วก็ไปสู่อำเภอ โคกกลอยอะเขาเรียกตรงนั้นโคกกลอยนะแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องเข้าในแล้วนะไม่ต้องเข้าโคกกลอยนะมันมีถนนบายพาสโคกกลอยอยู่ มันเป็นสามเหลี่ยมอยู่เขาชิดขวาเลยตรงตัดออกไปเลย ถ้าเราตรงไปก็ไปออกโคกกลอย ถ้ากลับโคกกลอยตรงไปเรื่อยๆก็ไปออกอำเภอท้ายเหมือง อำเภอท้ายเหมืองขับไปเรื่อยๆก็ขึ้นเขาลงห้วย ไปออกตะกั่วป่า ไปถึงตะกั่วป่าจะเลี้ยวซ้ายไประนองหรือว่าตรงไปออก ตาขุนไปออกสุราษฎร์ได้ ถนนมันเยอะ ก็ถนนสี่เลนหมดนะ ก็บอกเขาหลัก69ตะกั่วป่า93 ตรงนี้ก็จะถึงจุดตรวจนะเขาเรียกว่าด่านตรวจ หรือว่าตรวจก่อนเข้าเมืองก็ได้เป็นด่านสกัดใหญ่ ด่านหรือจุดตรวจ มันก็ต้องใหญ่นะ มีอาคารอยู่ด้วยสองอาคาร เนี่ยตรงนี้เขาเรียกไม้ขาวนะท่านผู้ชมเนี่ยที่ก็สึนามิที่เขาเอาศพกางเต็นท์มาเก็บไว้ ไม่รู้จุดไหนแต่ตำบลไม้ขาว ที่ว่าหมอพรทิพย์มา
ตรวจอัตลักษณ์
ตรวจอัตลักษณ์ว่ามาจากไหนรู้ตรวจยากนะ ต้องใส่แล้วคนไว้ได้รับศพ อยู่ในน้ำสึนามิหมด มันดูที่สะพานหินนะสะพานหินเนี่ย มันอยู่หลังเกาะคล้ายๆมันกระชอกน้ำกระชอกแต่หน้าเกาะเนี่ยโอ้โหน่ากลัว แถวป่าตองราไวย์แถวเขาหลักนั่นไอ้พังงานี่ก็หน้าเกาะ ท้ายเหมืองนี่พังมันราบเป็นหน้ากลองเลย ที่ดูเรือรบต่ออะไรนะตอนของ ทำทัพเรือที่ พังงาขึ้นมาจากฝั่งเป็นกิโลอ่ะ น้ำทะเลพาขึ้นมา สูงเตรียมเสาไฟฟ้า สึนามิน่ากลัวนะ ที่เขาหลักก็มีไอการจัดงานแบบนี้วางเต็นท์แบบนี้ไปหมดเลยไม่มีสังกะสีแม้แต่แผ่นเดียว คนกำลังนอนเลย9 โมง 10 โมงมันมา แดดแบบนี้ ไม่มีวี่แววฝนตกสึนามิมันขึ้นมา แดดจ้า9 โมงกินข้าวแกง
แล้วน้ำทะเลมันมีความผิดปกติอะไรไหม
มันก็จะลดลงไปก่อนแล้วพอมันขึ้นมันก็ประกาศ คนวิ่งมาแต่เรามันอยู่หลังเกาะมันมองไม่เด่นถ้าอยู่หน้าเกาะตายไม่เหลือซากไปใกล้บ้านเอวเองที่นี่ โชคดีนะมาอยู่หน้าเกาะก็ไม่เหลือซาก นี่ฮะเข้าด่านตรวจแล้วครับท่านผู้ชม ด่านตรวจจุดตรวจจุดสกัดอะไรแบบนี้ด่านตรวจคนเข้าเมืองอะไรแบบนี้